ยอดขายกว่า สาม ล้านขวด เป็นตัวการันตีว่า NISITSERUM ของเราใช้ดีจริง แถมเรายังได้รับรางวัลจาก Watsons สินค้าขายดี สอง ปีซ้อนด้วยกันอีกนะ คุณลูกค้าค่ะ คุณลูกค้า คุณลูกค้าคะรู้ไหมว่า NISITSERUM ของเรา มีลูกค้ากลับมาซื้อซ้ำเยอะมากเลย และที่สำคัญอ่ะ เรายังมีรีวิวอีกเพียบที่สามารถให้คุณลูกค้าไปหาอ่านเพื่อพิสูจน์ความเชื่อใจและความมั่นใจให้กับ NISITSERUM ของเราได้เลยนะ คุณลูกค้าค่ะ NISITSERUM ของเรามีสารสกัดที่เข้มข้นทำให้เนื้อเซรั่มของเรา มีเนื้อที่สีขาวข้นแบบนี้และที่สำคัญคือเราเกลี่ยง่ายมาก คุณลูกค้าขานิสิตเซรั่มของเรามีสารสกัดที่มากมาย แต่พระเอกหลักของเราคือเกลือชมพู เรายังผสานไปด้วยทั้งวิตามิน บี สาม ที่ช่วยให้หน้ากระจ่างใส มีไบโอกัมโฟที่เป็นเหมือนแผ่นฟิล์ม คอยเคลือบหน้าเราไม่ให้สิ่งสกปรกเข้าสู่รูขุมขน และเรายังมีทั้ง whitening ที่ช่วยให้หน้าเรากระจ่างใส ที่สำคัญเรายังไม่หมดเพียงเท่านั้น เพราะเรายังผสานไปด้วยรากไม้อีก สาม ชนิดที่จะคอยฟื้นฟู และให้หน้าเรากลับมาแข็งแรงอีกครั้งค่ะ วันนี้นิสิตเซรั่มจัดโปรให้คุณลูกค้าคุ้มคุ้มฟินฟินไปเลย เก้าร้อยเก้าสิบ บาท เราให้ไปเลย ห้า ขวด แต่ที่สำคัญ ห้าร้อยเก้าสิบ บาท เราไม่ได้มีเพียงแค่ ห้า ขวดมอบให้คุณลูกค้านะคะ เรายังมีสบู่นิสิตมอบให้คุณลูกค้าไปอีกก้อนค่ะ ให้ไปใช้กันแบบฟินๆ ที่สำคัญคือเราส่งฟรีมีปลายทาง หรือสามารถหาซื้อนิสิตเซรั่มได้ทั้ง เซเว่น อีเลฟเว่น Watsons และ Cj ทั่วประเทศไทยเลยค่ะ